หลังจากมีข่าวว่าตุรกีหยุดการสูบน้ำมันดิบจากเขตปกครองตนเองเคอร์ดิสถานในอิรัก และคำตัดสินของศาลอนุญาโตตุลาการยืนยันว่าการส่งออกน้ำมันจำเป็นต้องได้รับความเห็นชอบจากรัฐบาลอิรักทำให้สัญญาน้ำมันดิบ WTI ส่งมอบเดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้น 3.55 ดอลลาร์ หรือ 5.1% ปิดที่ 72.81 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล สัญญาน้ำมันดิบเบรนท์ส่งมอบเดือนพฤษภาคมเพิ่มขึ้น 3.13 ดอลลาร์ หรือ 4.2% ปิดที่ 78.12 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ตลาดน้ำมันยังได้แรงหนุนจากการที่นักลงทุนคลายกังวลเกี่ยวกับวิกฤตการณ์ในภาคธนาคาร หลังจากบริษัทประกันเงินฝากของรัฐบาลกลางสหรัฐเปิดเผยว่าธนาคาร First Citizen Bank Share ตกลงเข้าซื้อกิจการของธนาคาร Silicon Valley Bank ซึ่งนักลงทุนต่างจับตามองรายงานสต็อกน้ำมันดิบประจำสัปดาห์ของสหรัฐ โดยสำนักงานสารสนเทศด้านพลังงานสหรัฐจะเปิดเผยข้อมูลดังกล่าวในวันที่ 29 มีนาคม 2566 เวลา 21:30 น.ตามเวลาไทย